ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า กรณีศึกษาวันนี้เป็นเรื่องของชัยภูมิที่มีผลเสียหายต่อฮวงจุ้ยถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรนั้น มาฟังการวิเคราะห์ของท่านอาจารย์กันค่ะ
เข้ามาพร้อมกันเลยนะพ่อด้วย
พ่อ หนูเข้ามาประมาณสักเกือบเดือนนี้
เออ
อ๋อ
เรามา
พ่อ
พ่อเข้ามาที่หลัง
ก่อนแล้วพ่อตามมาทีหลัง
พ่อเข้ามาที่หลัง
พ่อจากในเมืองที่
ครับจริงจริงๆแล้วก่อนซื้อนั่นนะผมมาก่อนมาดูมาทำเลอะไรต่างๆก็อยู่ในเมืองอยู่แล้วผมมาแล้วก็นี่ก็แฟนเพิ่งมาเมื่อปีที่แล้วพฤษภาปีที่แล้ว แล้วก็พ่อ
มิถุนา
พ่อก็ตามมาเมื่อประมาณ หลังๆเนี่ย
กรกฎา
แล้วก่อนย้ายมานี่อยู่ด้วยกันไหม
อยู่ในเมืองครับ
อยู่ด้วยกันไหม
อยู่ด้วยกันไหมคะอยู่บ้านเดียวกันไหม
ค่ะ ว่า
สามคนเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
โอเค อยู่ในเมืองทำอะไรครับ
ตอนหลักก็คือทำขายตรง แอมเวย์ครับ
หนูทำเอ็ม บี เอค่ะทำตั้งแต่เป็นนักศึกษา
ทำธุรกิจแอมเวย์
งานแล้วมาที่นี่ล่ะ
ก็ทำเนี่ยค่ะแล้วก็ดูแลสวนด้วยทำ
ทำเพื่อน
ตอนตอนตอนมาตรงนี้ก็คือช่วงโควิดพอดีก็เลยมาเป็น ทางออนไลน์มากกว่า
อืม มาอยู่แล้วเป็นไงบ้างครับ
เอ่อ มาอยู่ก็ ปกติก็ไม่ได้ค่อยทำแบบนี้ก็รู้สึกก็ได้ได้เอ็กซ์ไซส์ก็รู้สึก ได้ทำอะไรที่มันแบบ ไม่ไม่ค่อยว่างอย่างเงี้ยครับ เมื่อก่อนเราก็ทำงานก็เบาๆเกี่ยวกับ คนเกี่ยวกับธุรกิจ
ทุกวันก็รดน้ำสวน
กับผู้คน
รดน้ำผัก
แล้วรายได้อะเปรียบเทียบ
รายได้หนูก็มาจากเอ็ม บี เอนี่แหละค่ะแต่ตอนนี้มันก็ drop ลง ช่วงโควิด
ดีหรือไม่ดี
ไม่
ไม่
ช่วงนี้ไม่ค่อยดีครับ
ไม่ดีค่ะ
นานแค่ไหนแล้ว
ประมาณ สองปีได้ครับ
เข้ามา กี่ปี
เขาเข้ามาปีหกหนึ่ง
หกสองอะไรนะคะ
หกหนึ่งสอง
เข้ามาอยู่บ้านเนี้ย
อ๋อ
เข้ามาอยู่
ที่ซื้อบ้านนี้
หนู
ซื้อนี่หก
มา
ซื้อธันวาเมื่อปีหกหนึ่ง
แล้วเข้ามา
แล้วก็
ปล่อย ก็ประมาณหก
ห้าปีได้
หนูก็ไม่ได้มาอยู่
หกสามหกสี่ผมเข้ามาดูแลนี่เข้ามาอยู่หกห้าครับ
ก็ประมาณนี้
ก็คือช่วงที่เข้ามาอยู่ที่เนี่ยรายได้ลดลงถูกไหมเทียบกับปกติ
ประมาณนี้ครับ ใช่ ก็มีส่วนครับ
แล้วตอนอยู่ในเมืองเป็นไง
พอตอนอยู่ในเมืองก็มันเกี่ยวกับ เอ่อ ได้ติดต่อผู้คนอะไรเยอะแยะก็ก็ดีหน่อย
ในเมืองนี่เป็นบ้านอะไรครับ
เป็นบ้านเอ่อจัดสรรเป็นบ้านชั้นเดียว
ชั้นเดียวเนี่ยค่ะชั้นเดียวสองห้องนอน
เราซื้อหรือเราเช่า
หนูซื้อค่ะ
ซื้อใช่ไหมตอนนี้ยัง
ซื้อ
เช่าซื้อ
อยู่ไหม
ตอนนี้ให้น้องสาวอยู่ของ
ให้น้องสาวอยู่
นี่อยู่กับแฟนครับ
รู้ไหมว่ามันทิศอะไร
ค่ะ
เคยวัดองศาไหม
รู้ไหมหน้าบ้านเป็นที่อะไร
หน้าบ้านอะบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ก็ที่ตะวันออกที่อยู่ทางนี้ค่ะ
เฉียงเฉียงอ่ะ
ประมาณ ค่ะเฉียงหน้าบ้านหนูจะอยู่ตรงนี้แหละ
ออกบ้าน
เป็นดี มันได้แต่ประมาณ
ต้องดีครับ
แล้วทำไมถึงชอบที่นี่
หนู อยากมีสวนผลไม้ค่ะ ที่บ้านที่มันเล็กหนูหนูชอบปลูกผลไม้
มันก็สองห้องแล้วพอดีแฟนน้องน้องของเนี่ยมากับแฟนมาอยู่เราก็มันก็รู้สึกแออัดแล้วมีตาด้วยครับ
ก็เลยยกให้เขา
แต่ก่อนหน้านั้นก็มียายยายก็คือเพิ่งเสียไป
ยายก็เพิ่งเสียไป
มันสองห้องนอนแล้วก็ ครอบครัวก็ประมาณเจ็ดเจ็ดแปดคนเจ็ดคนครับ
ยายเสียเมื่อไหร่คะ
เมื่อมีพฤศจิกาที่
พฤศจิ พฤศจิกา
ที่ผ่าน
ผ่านมา
ที่แล้วครับ
มา
ยายไม่ได้มาไม่ไม่ทันได้มานี่ใช่ไหม
ไม่มาค่ะ
ไม่ได้มาครับไม่ได้ทันได้มาอยู่ที่นี่
โรงเรียน
โอเค
ยายเกิดปีอะไร
ยายอยู่นะ
จำวันจำได้ไหม
จำวันเดือนปีเกิดไหม
เดี๋ยวหนูมีไลน์
แต่ เก้าสิบ เก้าสิบหกยาย
งู งูสี่ใช่ไหมยายปีงูสองสี่เก้าหกใช่ไหม
ยายอายุเก้าสิบกว่าแล้วค่ะ
อ๋อยายอายุเก้าสิบสอง
ไม่ใช่ไม่พ่อ
สิบพฤษภาสองสี่เจ็ดหนึ่ง สองสี่เจ็ดหนึ่ง
มังกร หก
มังกรหก มังกรทั้งสามมังกร
อืม แล้วไม่กังวลเหรอรายได้รายรายได้มันถอยอะ
ก็
หนูไม่มีหนี้ค่ะเมื่อก่อนหนูมีหนี้สินรายได้ก็มีเข้ามาเยอะแต่ว่ามันก็จ่ายหนี้หมดแต่ตอนนี้หนูไม่มีหนี้หนูก็โอเค
ตอนนี้มีมีความหวังก็คือเบาโควิดเบาบางเราก็สามารถเข้าไปส่วนใหญ่เป็นออฟไลน์ส่วนใหญ่กับทางนอกมันก็จะเป็นคุยกับทุกคนเป็นในเรื่องของก็มีความหวังว่าจะ
ได้ รันต่อได้
จะดีขึ้นครับ
ถ้าสมมุติถ้าผมไม่ดีขึ้นจะอยู่ได้ไหม
อ๋อ ช่วงนี้ก็ พอประคับประคองถือว่าก็ยัง
ก็ลำบาก
ลำบากอยู่ครับ
ต้อง
เพราะมันมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ ตาที่ต้องเช่าเครื่องเกี่ยวกับ
ต้องเข้า
อืม
ปอดอะไรเงี้ย
อืม เข้าโรงพยาบาลบ่อยไหม
สี่รอบ
สามสี่รอบแล้วค่ะเมื่อ
สามสี่รอบแล้ว
ครั้งหนึ่งประมาณ
เดือนที่ผ่าน
กี่วัน
เกือบเดือนนะครับเป็นเดือน
ครั้งละเป็นเดือนเลยเหรอ
ครับ
อันนี้รอบสามนี่ก็เข้าเมื่อวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมา
เมษา
ที่เรากลับบ้านนี้ไม่ถูกกันเลย
เมษา ก็ยังไม่ได้ออกเลยค่ะ
เริ่มเจ็ด
ใช่
ข้อสองอ่ะ
ใช่
ตอนนี้ก็ พ่อกำลังจะปรึกษาก็คือหนูจะต้องเซ็นในเรื่องของการเจาะปอดเพราะไม่สามารถหายใจเองได้
คุณตามอาจารย์จากไหนเนี่ย
ค่ะ
รู้จักอาจารย์จากไหน
อ๋อหนูรู้จักใน เฟซบุ๊ก อะค่ะในเพจอะค่ะหนูเคยอธิษฐานไว้ว่าปกติฮวงจุ้ยนี่หนูชอบอยู่แล้วก่อนหน้านั้นก็เคยซื้อหนังสือมาอ่านแต่ว่ามันอ่านแล้วมันไม่เข้าใจแล้วทำไม่ได้
อือฮึ อืม
เวลาแก้ไขอะไร
แล้วตามอาจารย์มานานแค่ไหนแล้ว
หนูตามตั้งแต่ปีห้าแปดหนูมีสมุดจด้
โอ
จดหมดเลยค่ะสมุดทั้งหลายเล่ม
เยอะจัง
หนูดูคลิปหลายๆคลิปค่ะ
<laughs> อ่า
ค่ะ จดไว้
หนูเคยไปบ้านภูเขาครั้งหนึ่งค่ะ
โอเคแล้ว
อ๋อ
อันนี้จะให้ ให้อาจารย์ทำยังไง
อาจารย์วิเคราะห์ให้เขาฟังก่อนอาจารย์
เอาตาม เอาตามนี้เหรอเอาเอาตามที่
อาจารย์วิเคราะห์ให้เขาฟังก่อนเลย
หนูอยากให้อาจารย์ช่วยเรื่องธุรกิจที่หนูทำเป็นธุรกิจสุดท้ายนะคะเอ็ม เอ นะ หนูอยาก
คืองี้ตรงเนี้ย นะ ถนนมันมันมันทำก่อนหรือทำหลัง
ถนน
ตอนคุณมาถนนทำแล้วยัง
ทำ
ยัง
ทำแล้ว
แต่เป็นเส้นอยู่เพิ่งมาทำทีหลังครับ
ที่มันยกแค่เนี้ย
ครับ
หรือเดิมมามันยกอยู่แล้ว
ก่อนหน้านั้นเป็นเลนเดียวครับ
ไม่ความสูงมัน
ความสูงมันก็
สูงกว่านี้ครับเออเตี้ยกว่านี้นิดนึง
ก็สูงเตี้ยกว่านี้หน่อยค่ะแต่แต่นี่มันก็ต่ำอยู่นิดหน่อย
เขาเพิ่งยกขึ้น นี่ครับ เพิ่ง
อืม
พอ
ยกทีหลังครับ
พอทำแล้วก็สูงขึ้นอีก
แต่แต่ยังไงก็ตามมันก็สูงใช่ไหม
สูงอยู่แล้วสูง
ครับ
เวลาเข้ามาก็คือลาดเข้ามา
กว่า อยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
ถูกไหม คือที่ที่นี่ บ้านหลังเนี้ยตั้งอยู่ในตำแหน่งที่มันไม่เหมาะกับคุณสองคน มันจะมีมี มีปัญหาเรื่อง ความเจ็บป่วยภายในบ้าน เป็นประจำเรื่องเสียเงินเป็นประจำ เรื่องเสียทรัพย์สินเป็นประจำ นี่เป็นลักษณะ ประจำที่จะเกิดขึ้นที่นี่ แล้วคนที่ คนที่จะมีปัญหาบ่อยหรือเรื่องบ่อย เมื่อเมื่ออยู่ที่นี่ คือผู้ชายสูงอายุ
หนูก็ว่าถ้าพ่อออกจากโรงพยาบาลแล้วหนูจะเอาเข้าไปอยู่ในเมือง
ก็อาจารย์ไม่รู้ว่าว่าว่า ไอ้ในในเมืองมัน มันมีสภาพเป็นยังไงแต่ว่า เนี่ยเท่าที่เท่าที่เห็น จากข้อมูลจากที่อาจารย์เดินตรวจ มันก็จะเป็นในลักษณะนั้นซึ่งมันเนี่ยมันจะทำให้ เจ็บป่วยไม่หาย แล้วบ้านนี้เนี่ยอยู่ไป อยู่ไปก็ไม่มีตังค์ มันเป็นได้แค่ สวน แต่เป็นบ้านไม่ได้ ไอ้ที่คุณเข้าใจว่ามันเป็นช่วงโควิด ไม่ใช่ มันไม่ได้เกี่ยวกับโควิดอย่างเดียว มันเกี่ยวกับตำแหน่งของที่นี่มันเกี่ยวกับดวงคุณสองคนเข้ากับที่นี่ไม่ได้ อันนี้คือเบื้องต้น ในขณะเดียวกันเนี่ยถนนเนี่ยมันสูง มันสูงกว่าบ้าน มันสูงเท่ากับ ถ้ายืนยืนอยู่ตรงนี้ยืนอยู่ตรงนี้แล้วยืนอยู่บนถนนเนี่ยมันสูงเท่ากับหนึ่งคนหนึ่งคนเลย นะ ซึ่งมันเวลามันสูงแค่มันสูงแค่ฟุตเดียวนี่ มันก็ล่มจมแล้ว มันอยู่บ้านที่ต่ำกว่าถนนเนี่ยฟุตหนึ่งมันก็ไม่ค่อยดีแล้ว อ่ะ ตอนนี้นี่อันนี้มันมันต่ำตั้งเกือบสองเมตรอ่ะ ซึ่งมัน อ่ะมันก็ไม่โอเคแล้ว ในขณะเดียวกันเนี่ย ไอ้ตัวถนนที่เขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เอ่อ พลังอ่ะ มายาก มันขึ้นเนิน นะแล้วพอมาถึงมาถึงตรงเนี้ย ไอ้เพื่อนบ้านเนี่ยมันเป็นตัวตัดพลังไป อันนี้ตัวหนึ่ง ซึ่งหน้าหน้าบ้านของเขาเนี่ยบ้านที่อยู่ชิดที่ที่อยู่ชิดคุณเนี่ย ถนนเขาเรียบ เขายังเรียบแต่พอมาถึงตรงหน้าบ้านคุณเนี่ยถนนเริ่มต่ำไปทางนู้นเพราะมันตีโค้ง เข้าใจไหมหน้าถนนน่ะ
นี่ครับ
อ่ะมันต่ำลงไปเงี้ยมันกดลงไปเงี้ยเพราะนั้นนอกจากรั่วไปทางเขาแล้วพอมาถึงตรงนี้ปั๊บเนี่ยพลังไหลไปทางนู้น มันไหลไปทางต่ำ แล้วมันก็ไหลไปเรื่อยๆเลยเพราะมันโค้งไปตลอดเลย นะเนี่ยอันเนี้ย คือ <laughs> นอกจากต่ำแล้วซึ่งเป็นพลังที่ไม่ดีไอ้พลังที่ดีเนี่ย ฉีกไปทางนู้น อืม แล้วในขณะเดียวกันบ้านคุณพื้นที่บ้านคุณตรงเนี้ย มันเป็นหน้าสูงหลังต่ำ เวลาคุณ คุณทำรั้วคุณไม่ได้ปรับระดับคุณทำทำตามขนาดเลยสูงเมตรแปดสิบคุณก็เมตรแปดสิบอะไรอย่างเงี้ยไปยาวเลยเพราะฉะนั้นรั้วคุณก็จะเอียงแบบเนี้ย ไปจนถึงข้างหลัง ข้างหลังมันก็ก็ก็เลยกลายเป็นรั้วต่ำกว่าข้างหน้า
ครับ
ซึ่งมันหมายถึงพื้นที่ด้วยว่าคุณทำตามหน้าหน้าที่ ใช่ไหม
ตามความ
น่ะซึ่งเวลาถ้ามีพลังเหลือเข้ามา พลังมันก็ไปนู่นหมดแล้ว มันไม่ได้อยู่ตรงนี้
ไปที่ตับ
อืม คือสิ่งที่จะใช้ใช้ในการ เนี่ยช่วยให้ชีวิต เป็นนู่นเป็นนี่อะไรเงี้ยมันคือพลัง ในในทางศาสตร์ของเรา แต่ว่ามันไปรวมตัวอยู่ที่ท้าย แล้วพอคือเวลาพอมันเคลื่อนเลยบ้านไปปั๊บแล้วเราเราเอามันกลับมาไม่ได้เพราะว่ามันเปลี่ยนรูปไปเป็นเป็นสิ่งที่เราใช้ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นทั้ง ที่ที่มันไม่เหมาะทิศทางที่มันไม่เหมาะกับคุณกับสภาพแวดล้อมเนี่ยที่มันที่อธิบายให้ฟังเนี่ย มันทำให้ คุณจะไม่มี ไม่มีภาวะที่จะติดบวกจะมีแต่ภาวะที่อย่างเก่งสุดเลยแค่ทรงๆแต่น่าจะติดลบมากกว่า ที่มันจะทรงๆได้มันมีอยู่อย่างหนึ่งเวลาเรายืนอยู่ทางนู้นเนี่ยยืนอยู่ที่หน้าที่ แล้วเรามองกลับมาคุณจะเห็นว่าหลังบ้านคุณเนี่ยภูเขามันจะตรง เห็นไหมมันไม่ได้ขึ้นเป็นลูกแต่ว่ามันเป็นแทบจะเป็นเส้นตรงเลย บนบนหลังเขาบนยอดเขายอดเขาที่นี่เป็นภูเขาโต๊ะ นะแล้วก็บังเอิญหลังบ้านคุณเนี่ย เป็นทิศบ้านของเหวินช่างทิศบ้านของผู้มีปัญญาเขาเรียก ผู้มีบารมี นะ เพราะนั้น มันก็มีได้มีเสีย คือสิ่งที่มันมีดีเนี่ยมันมีอยู่ที่ภูเขาอย่างเดียว อ่ะ มีมีอยู่ที่ภูเขาอย่างเดียว แต่ในอีกอย่างหนึ่งก็คือบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านเก่า ซึ่งเป็นบ้านที่หมดอายุ อ่ะ แล้วก็ต้องบอกเลยนะเราจะรู้ดวงหรือไม่รู้ดวงของคนที่อยู่ครั้งที่แล้ว ก็แล้วแต่แต่ที่เขาขายเพราะว่าเขาก็อยู่แล้วเขาไม่โอเค อืมสภาพสภาพของคนอยู่อาศัยแถวเนี้ยมันจะเป็นแบบนี้ ซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณขอซื้อเนี่ยเขาก็รีบขาย ขายให้เพราะว่าเขาอยู่ไป เขาก็อยู่ไม่ได้ แค่แค่อยู่ๆแล้วก็ประประคับประคับประคองไปซึ่งเนี่ยคุณก็กำลังกำลังจะเริ่ม เป็นประคับประคองแล้ว ทีนี้ จะเอาอยัางไง มันมีอีกอย่างนะที่ ที่โชคดีนะ แต่ว่าในความโชคดีเนี่ย อันนี้เป็นข้อเปรียบเทียบที่ทำให้เราเห็น ทีมงานจำไว้ด้วย เขาสามคนเป็นสามหกเก้า เห็นไหมแต่สามหกเก้าตอนเนี้ย มันสู้ ความลาดเทไม่ได้ เพราะว่าแม้แม้กระทั่งสามหกเก้าพลังมันก็ไม่ได้ส่งแบบนี้ พลังมันไปนู่น มันเลยตัวบ้านออกไป นี่ยังไม่รวมยังไม่รวมว่าในบ้านเนี่ยบริหารจัดการยังไง แต่ว่าข้างนอกกินไปหมดแล้ว เพราะนั้น ไม่ใช่ว่าแค่พลังภูเขาพลังถนนหรืออะไรก็ตามมันไป ไปกองเลยหลังบ้านออกไปแล้ว นะ เลยออกไปแล้วแล้ว พลังคนก็เหมือนกันมันมันไม่ได้มันไม่ได้ออกมา อ่ะสามหกเก้ามันไม่ได้ออกมาแล้วมันมันทรงตัวในการบริหาร มันไปนู่นเลยเพราะว่าแม้แต่ตัวบ้านเองเนี่ยเขาก็ออกแบบมามาหน้าสูงหลังต่ำ เห็นไหมที่หน้าสูงหลังต่ำบ้านหน้าสูงหลังต่ำ
สำหรับการแก้ไขหาแนวทางให้ลูกศิษย์อย่างไรนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป